เสี่ยงหัวใจเดิมพันรัก บทที่ 5 ลีเดียยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูอย่างหงุดหงิด หล่อนนัดพี่ชายฝาแฝดไว้ตั้งแต่ 11 โมง นี่ก็ปาเข้าไปเกือบเที่ยงแล้ว รายนั้นยังไม่ยอมโผล่มาเสียที ที่หล่อนหงุดหงิดไม่ใช่เพราะว่ารอนานอะไรหรอก แต่ร้านรวงวันอาทิตย์จะปิดเร็วมาก ซึ่งเริ่มปิดกันตั้งแต่บ่าย 2 โมง และวันนี้หล่อนกับลีนุสก็ตั้งใจว่าจะเดินหาซื้อของขวัญคริสต์มาสกัน ถ้าขืนยังมาสายแบบนี้ ก็มีเวลาเหลือแค่2 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น จะไปทำอะไรทันกัน ลีเดียเองก็เหมือนผู้หญิงทั่วไป เรื่องเดินช้อปปิ้งซื้อของแล้วก็ขอเวลานานๆไว้ก่อน แต่การเดินคนเดียวนั้นก็ไม่สนุก หล่อนจึงต้องรอให้พี่ชายมาถึงก่อน ขณะที่กำลังจมอยู่กับความคิดของตัวเองนั้น ก็มีเสียงบางอย่างดังมาจากด้านข้าง หญิงสาวสะดุ้งก่อนจะร้องกรี๊ด ดีที่อีกฝ่ายตะปบปากหล่อนไว้ได้ทัน เสียงจึงไม่เล็ดลอดออกไปให้คนอื่นได้ยินมากนัก นี่แน่ เล่นว่าบ้าอีกแล้วนะ เมื่อไหร่จะเลิกแกล้งเราอย่างนี้สักที หล่อนต่อว่าพี่ชาย หอบน้อยๆก่อนจะฟาดมือไปที่แขนแข็งแรงของเขาติดกันหลายๆครั้ง โอ้โอโอ มาให้กอดหน่อยสิ คิดถึงเดียจะแย่ อีกฝ่ายทำเสียงอ้อน คว้าตัวหล่อนไปกอดแรงๆ พลางหอมแก้มทั้งสองข้างก่อนจะคลายออก ลีนุสพี่ชายฝาแฝดของหล่อนหน้าตาคมสันแบบชายไทยแท้ คิ้วของเขาเข้มหนา จมูกโด่งได้รูป ริมฝีปากหนาหยักสวย หากในตาเป็นแบบเดียวกันกับของหล่อน คือคมซึ้ง ค่อนไปทางหวาน ค่าที่ล้อมรอบด้วยแพรขนตางอนหนา ผู้ชายตาแบบนี้แม่หล่อนเรียกว่าตาเจ้าชู้ ซึ่งจะเหมือนใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่พ่อของหล่อน เนื่องจากแม่เป็นผู้หญิงผิวขาว หน้าตาเกลี้ยงเกลาแบบสะอาดสะอ้าน ซึ่งลันนาถอดแบบออกมาไม่ผิดเพี้ยน ทำไมมาป่านนี้ล่ะ เรารอนายตั้งนานนะ ก็ร้านปิดดึก กว่าจะถึงบ้าน หลับเป็นตายเลยล่ะ มารู้ตัวอีกทีก็ 11 โมงแล้ว ไม่โกรธนะจ๊ะ เดี๋ยวเย็นนี้เราทำกับข้าวให้กิน นะ ลีเดียยิ้มออก หล่อนไม่ได้ทานอาหารฝีมือพี่ชายมาร่วมอาทิตย์แล้ว ก็นึกอยากกินเหมือนกัน ลีนุสทำงานเป็นพ่อครัวที่ร้านอาหารของโรงแรมแห่งหนึ่ง พูดถึงพ่อครัว หลายคนอาจจะคิดว่าพี่ชายหล่อนอ้วนท้วม พุงพรุย แต่ไม่ใช่หรอก ลีนุสหุ่นดี รูปร่างสูงเพรียว แต่คงเตี้ยกว่าคเชนเล็กน้อย เขามีกล้ามบ้างเหมือนกัน เนื่องจากที่โรงแรมมีห้องออกกำลังกายที่พนักงานสามารถเข้าใช้ได้ตามสบาย เขาจึงไปออกกำลังกายที่นั่นเสมอในวันหยุด คิดมาถึงตรงนี้ หญิงสาวก็อดตกใจไม่ได้ ทำไมเราจะต้องไพร่คิดถึงผู้ชายอีกคนด้วยนะ สองพี่น้องเดินเลือกซื้อของอยู่นาน ก็ได้เครื่องประดับไข่มุกมาชุดหนึ่งสำหรับมารดา ซึ่งประกอบไปด้วยสร้อยคอและต่างหู ราคาค่อนข้างแพง แต่เนื่องจากหารกันจ่าย3คน คือหล่อน ลีนุส และลีน่า แต่ละคนจึงไม่ได้ออกมากจนเกินไป ความจริงหล่อนถามลีน่าแล้วว่าจะออกมาเลือกซื้อของด้วยกันหรือเปล่า แต่คนเป็นพี่กลับปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่า วันนี้ฉันมีนัดกับแฟน และเธอกับลีนุสจะซื้ออะไรก็ซื้อมาเถอะ แบ่งกันออกก็ได้ แล้วมาเอาเงินกับฉัน สำหรับลีน่านั้น ลีเดียได้สร้อยคอพร้อมจี้ รูปผีเสื้อสีสันสดใสน่ารัก มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หล่อนหลอกให้ลีนุสไปซื้อน้ำให้ เพื่อที่ตัวเองจะได้แอบไปซื้อที่โกนหนวดไฟฟ้ารุ่นใหม่ กว่าจะต่อคิวจ่ายเงินและกลับมาหาลีนุสได้ก็เล่นเอาเหงื่อตกเหมือนกัน หญิงสาวไม่ได้ใช้กระดาษห่อของขวัญของทางร้านที่จัดไว้บริการลูกค้าแถวบริเวณหน้าร้าน มีโต๊ะม้วนกระดาษห่อของขวัญ ริบบิ้น และอุปกรณ์อื่นๆ สำหรับให้ลูกค้าใช้ห่อของขวัญด้วยตนเอง เนื่องจากแถวยาวมาก หล่อนซื้อกระดาษห่อของขวัญสีแดงลวดลายน่ารัก พร้อมริบบิ้นสีทองเตรียมเอาไว้ เพื่อห่อเองที่บ้าน ลีน่าไม่มาด้วยกันเหรอ ลีเดีย ลีนุสถามขึ้นขณะยืนรอหล่อนเลือกเสื้อผ้า พี่ลีน่าติดธุระ มีนัดกับแฟนอีกละสิ อืม หล่อนทำเสียงรับในลำคอ ทำไมนายไม่เรียกพี่ลีน่าว่าพี่ล่ะ ลีนุส แม่ได้ยินก็คงบ่นอีกหรอก ทีนายยังไม่เห็นเรียกเราว่าพี่เลย เราแก่กว่านายตั้ง10 นาที เขาย้อน ไม่เห็นจำเป็นเลย อาจารย์ที่มหาลัยเรายังเรียกแค่ชื่อ เจ้านายที่ทำงานก็เหมือนกัน ลีน่าแก่กว่าเราสองคนแค่5 ปีเอง ไม่เห็นจะต้องเรียกพี่เรียกคุณให้เมื่อย ตั้ง10 นาที เยอะตายล่ะ พี่ลีนุส หญิงสาวกระแทกเสียงใส่พลางหลิวตาให้ หลังจากซื้อของขวัญครบเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองก็ไปนั่งหาอะไรทานที่ร้านแมคโดนัลด์ใกล้ๆ แม้อากาศจะหนาว หิมะตกโปรยปราย แต่ผู้คนก็ค่อนข้างหนาตา จุดประสงค์ของหลายๆคนก็คงเหมือนหล่อนกับลีนุสนั่นแหละ คือการหาซื้อของขวัญคริสต์มาสก่อนจะไม่มีเวลา เมื่อได้แฮมเบอร์เกอร์คนละชุดแล้ว ทั้งสองคนต่างก็คุยกันด้วยเรื่องจิปาถะ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาเจอกันเท่าไหร่นัก โดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองตกเป็นเป้าสายตาของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนน อึดใจต่อมาเสียงโทรศัพท์มือถือของลีเดียก็ดังขึ้น หญิงสาวมองหน้าจอโทรศัพท์พลางขมวดคิ้วมุ่น เบอร์ไม่คุ้นเลย ใครกันนะ ใครเหรอ ลีเดีย ลีนุสถาม คงเห็นว่าหล่อนทำหน้าตาชอบกลล่ะ ไม่รู้สิ เบอร์ไม่คุ้น ให้เรารับให้ไหม ไม่เป็นไร อาจจะโทรผิดก็ได้ จบคำหล่อนก็กดรับ เนื่องจากปล่อยให้มันดังอยู่หลายครั้งแล้ว Hej det ลีเดีย หญิงสาวกรอกเสียงลงไปในโทรศัพท์มือถือเครื่องเล็กเป็นภาษาสวีเดน บอกว่า สวัสดีค่ะ ลีเดียกำลังพูดค่ะ สวัสดีลีเดีย ผมเอง เสียงทุ้มคุ้นหูดังมาตามสาย หล่อนรู้สึกว่าคุ้น แต่เนื่องจากนึกไม่ถึงว่าเป็นคเชน จึงนิ่งไปอึดใจหนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาพูดภาษาไทยนี่ คนไทย แต่หล่อนไม่เคยมีเพื่อนชายที่เป็นคนไทย หรือว่าจะเป็นเขา คุณคเชน คราวนี้หล่อนครางเป็นภาษาไทย ครับ ผมเอง คุณมีเบอร์ฉันได้ยังไงคะ แล้วนี่มีธุระอะไรหรือเปล่า หรือว่าอันบินเป็นอะไร เสียงถามรัวเร็วอย่างร้อนใจ ก็ถ้าไม่มีเรื่องด่วนเขาก็คงไม่โทรหาหล่อน เปล่า หากคำตอบของเขาทำให้หล่อนฉุน คนบ้า ถามตั้งมาก ตอบมาแค่คำเดียว เดี๋ยวผมจะไปหานะ แค่นี้ล่ะ ลีเดียย่นจมูกกับเครื่องโทรศัพท์ อะไรของเขานะ บอกว่าจะมา รู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าหล่อนอยู่ที่ไหน และเขาจะมาหาหล่อนทำไมกัน ใครน่ะ ทำไมพูดไทยล่ะ ลีนุสที่นั่งฟังอยู่ถาม พลางหยิบเฟรนช์ฟรายหรือมันฝรั่งทอดเข้าปาก พี่ชายพี่รัฐ แม่อัลวินที่เราเป็นพี่เลี้ยงให้ไง คนเป็นพี่พยักหน้า ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือพยักส่งเดชไปอย่างนั้นเอง ลีเดียหยิบแฮมเบอร์เกอร์ของตัวเองขึ้นมาเปิดห่อ ตั้งใจจะกินบ้าง แต่แล้วสายตาก็ปะทะเข้ากับร่างสูงใหญ่ของผู้ชายเอเชีย3คน ที่หล่อนคุ้นหน้าเป็นอย่างดี ก็จะใครซะอีกล่ะ ใบหน้าคมสันของอีกฝ่ายยังเรียบเฉย มีเพียงในตาเท่านั้นที่ส่งยิ้มให้ ปากที่อ้าค้างเตรียมจะกัดแฮมเบอร์เกอร์ในมือหุบฉับ ลีเดีย ลีเดีย เสียงทุ้มของพี่ชายดึงหล่อนออกจากภวังค์ พึมพำว่า คุณคเชน สวัสดีครับ คเชนค้อมศีรษะให้คนทั้งสองนิดหนึ่งเป็นการทักทาย ลีนุสเงยหน้าขึ้นมอง เมื่อแน่ใจว่าคนเหล่านี้รู้จักกับน้องสาวฝาแฝดของเขาจึงลุกขึ้นยืน ยื่นมือไปสัมผัสกับผู้มาใหม่ทั้งสาม แนะนำตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เชื้อเชิญให้แขกนั่ง ทั้งที่ยังงงๆสงสัยว่า คนพวกนี้เป็นใคร และรู้จักกับน้องสาวของเขาได้ยังไง คงเป็นนายคเชนคนนี้นี่เองที่โทรมาเมื่อครู่ ส่วนผู้ชายฝาแฝดสองคนที่ยืนเยื้องหลังนั้นก็คงเป็นเพื่อนกันกระมัง ลีนุสขยับจะไปดึงเก้าอี้ข้างโต๊ะมาเพิ่ม เนื่องจากโต๊ะที่เขานั่งมีเก้าอี้เพียง3ตัวเท่านั้น แต่คเชนกลับบอกว่า ไม่ต้องลำบากหรอกครับคุณลีนุส พลกับพันเขานั่งโต๊ะนั้นได้ เมื่อชายหนุ่มเหลือบตามองคู่แฝดจึงได้รับการค้อมศีรษะน้อยๆเป็นการยอมรับ แต่เขาก็ไม่วายสงสัย ให้เพื่อนคุณมานั่งด้วยกันก็ได้นี่ครับ ยังพอมีที่ว่าง หนึ่งในคู่แฝดยิ้มน้อยๆก่อนจะบอกอย่างสำรวม ขอบคุณครับ แต่เราไม่ใช่เพื่อนคุณคเชนหรอกครับ เป็นลูกน้องที่สนิทหน่อยเท่านั้นเอง พี่ชายฝาแฝดของลีเดียจำต้องพยักหน้ารับ ก่อนจะทรุดตัวลงนั่งที่เก้าอี้เดิมของตัวเอง คุณมาได้ยังไงคะ ก็เมื่อกี้ ผมอยู่ที่ถนนฝั่งตรงข้ามนั่นไง เขาบุยหน้าออกไปยังนอกร้าน พอดีผ่านมา ผ่านมาอีกแล้ว ช่างบังเอิญเสียจริง ลีเดียคิดในใจ นี่เขาไม่รู้เลยหรือไงนะ ว่าหล่อนกำลังอยู่กับพี่ชายและต้องการเวลาส่วนตัว อีกอย่าง หล่อนกับเขาก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันสักหน่อย เอ หรือว่าเขาจะมาทวงคำตอบเมื่อคืนกันนะ มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ ถ้าเป็นเรื่องนั้นล่ะก็ฉันไม่ อย่าเพิ่งปฏิเสธผม ลีเดีย คุณยังมีเวลาคิดอีกหลายวัน ก็ไหนคุณบอกว่าพรุ่งนี้จะไปฟินแลนด์ยังไงคะ ลีนุสทำทีเป็นสนใจกับแฮมเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟรายในถาดของตนเอง หากหูของเขากำลังผึ่งกาง ตั้งใจฟังบทสนทนาของน้องสาวกับชายแปลกหน้า ใช่ แต่ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะกลับมาที่นี่อีก มาเอาคำตอบจากคุณ ผมอยากให้คุณมีเวลาคิดนานๆ ตอบคำถามของหล่อนเสร็จ เขาก็ชิงหันหน้าไปชวนลีนุสคุยโดยไม่เปิดโอกาสให้หล่อนได้ปฏิเสธ ซึ่งก็ดูเหมือนจะถูกคอกันเสียเหลือเกิน ลีเดียไม่ทราบว่าเขารู้ได้อย่างไรว่าลีนุสชอบหรือไม่ชอบอะไร ถึงได้หยิบยกแต่เรื่องที่พี่ชายของหล่อนชอบขึ้นมาพูดทั้งนั้น แต่ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะรู้ทุกอย่างที่เขาอยากรู้ได้ไม่ยาก เมื่อหล่อนเหลือบไปมองสองพี่น้องคู่แฝดที่นั่งคุยกันเบาๆอยู่โต๊ะถัดไป ก็ได้แต่ทอดถอนใจว่า ชายหนุ่มสามคนนี้ทำเอาร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแห่งนี้ดูคับแคบไปถนัดตา สำหรับคเชนนั้นแม้ท่าทางของเขาจะเป็นไปอย่างธรรมชาติ แต่รังสีแห่งอำนาจบารมีของเขาช่างทำให้สถานที่แห่งนี้ดูต่ำต้อยนัก คเชนนั่งคุยอยู่ด้วยไม่นานเขาก็ขอตัวกลับ แต่ก่อนกลับเขาขอเอาตัวหล่อนออกมาคุยด้วยนอกร้าน โดยบอกกับลีนุสว่ามีธุระกับอัลบิน จะคุยกับหล่อนเป็นการส่วนตัว เนื่องจากลีนุสทราบว่าการทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กหรืออาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเด็ก ทั้งพิการหรือแม้แต่เด็กที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ผู้ทำจะต้องลงชื่อยอมรับกฎเกณฑ์ที่ห้ามไม่ให้นำเรื่องของเด็กคนนั้นไปเผยแพร่ หรือแม้แต่เล่าให้คนใกล้ชิดฟัง แม้กระทั่งการพูดคุยเรื่องเด็กคนนั้นท่ามกลางสาธารณชน เช่นบนรถเมล์ก็ไม่สามารถทำได้ มิฉะนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย อัลบินเป็นอะไรหรือเปล่าคะ หล่อนถามซ้ำในคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบจากเขา แกสบายดี ผมแค่อยากคุยกับคุณสองคนเท่านั้น สีหน้าของเขาเรียบเฉย บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาแท้ๆ ที่เขาอยากคุยกับหล่อนตามลำพัง จึงโกหกลีนุสไปเช่นนั้น คะ ลีเดียตามเขาไม่ทันจริงๆ นับวัน หล่อนก็ยิ่งรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้อันตราย ไม่น่าไว้ใจเลย หล่อนไม่เคยคาดเดาได้เลยว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ ผมต้องไปฟินแลนด์วันนี้ พอดีทางโน้นมีเรื่องยุ่งต้องรีบไปเคลียร์ เขาอธิบาย แต่ลีเดียไม่เห็นความจำเป็นที่เขาจะต้องอธิบายเรื่องนี้ให้หล่อนฟัง จะว่าไปแล้ว หล่อนเองก็เพิ่งรู้จักกับเขาเมื่อวันก่อน ไหนว่าเขาเป็นลุงของตาหนูอัลบิน ไปรับเด็กชายกลับบ้านตัดหน้าหล่อน พอเจอกันที่บ้านคัชรัตน์ก็ทักทายกันธรรมดาเท่านั้น ไม่คิดว่าจะมีเรื่องให้ต้องยุ่งเกี่ยวกันอีก แต่แล้วเขาก็อาสาขอตามไปส่งถึงบ้าน แกล้งทำโอ้เอ้ไม่ยอมกลับ จนหล่อนต้องออกปาก แล้วก็มาเมื่อวาน หล่อนพาอัลบินออกไปเที่ยวข้างนอก ขากลับก็มาเจอเขาดักรออยู่ บอกว่าคัชรัตน์วานให้ไปรับบุตรชาย แต่พอรถแล่นมาได้ไม่นาน เขาก็สั่งให้พันไปส่งอัลบิน และพาหล่อนไปทานข้าว ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาจองโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าเขารู้ตัวและวางแผนไว้แต่แรกแล้ว พอมาวันนี้ อยู่ๆเขาก็โทรเข้าเครื่องของหล่อน บอกว่าจะมาหา แล้วก็มาจริงๆ บอกว่าบังเอิญผ่านมา ซึ่งหล่อนก็ไม่เชื่อหรอก แล้วคนที่รู้จักกันแค่นี้ จะจำเป็นต้องอธิบายความเคลื่อนไหวของตัวเองให้อีกฝ่ายฟังหรือล่ะ เขาพูดต่อว่า ผมแวะมาบอกว่าคุณยังมีเวลาคิดอีก 2-3 วัน เสร็จธุระแล้วผมจะกลับมาเอาคำตอบ ผมหวังว่าเราจะได้กลับเมืองไทยด้วยกัน ทำไมคุณถึงอยากให้ฉันไปเมืองไทยด้วยนะคะ ผมชอบคุณ คเชนตอบขณะมองสบตาหล่อนที่มองมาอย่างค้นหา เขารู้ใจตัวเองดี รู้ว่าตอนนี้เขาชอบหล่อน อยากได้หล่อนไปกับเขา แต่มากกว่านั้นเขาก็คงต้องรอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ สังหรณ์บางอย่างบอกเขาว่าหล่อนจะปฏิเสธ แต่เขาอยากให้เวลาหล่อนคิดอีกหน่อย แท้จริงแล้วชายหนุ่มไม่อยากยอมรับคำปฏิเสธจากหล่อนต่างหาก เขายังไม่พร้อมที่จะฟังผู้หญิงปฏิเสธผู้ชายซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติอย่างเขา ทั้งยังไม่เคยถูกปฏิเสธมาก่อน พูดเป็นเล่น หล่อนว่าเสียงสั่น กลัวเหลือเกินว่าเขาจะจับความสั่นในน้ำเสียงของตัวเองได้คเชนเหลือบตามองสองหนุ่มคู่แฝดเลขาคนสนิท ซึ่งทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดให้เขาไปในตัวนิดหนึ่ง คงจวนเวลาเครื่องออกเต็มที ไม่อย่างนั้นสองคนนั่นก็คงไม่มายืนอยู่ตรงนั้น เนื่องจากเป็นการรบกวนเวลาส่วนตัวของเขา ผมต้องไปแล้ว คิดให้ดีๆนะลีเดีย แล้วผมจะกลับมาเอาคำตอบ หวังว่าจะเป็นข่าวดี ข่าวดีสำหรับเขาคนเดียวนะสิ เขาไม่ใช่คนโง่ คงรู้หรอกว่าหล่อนต้องปฏิเสธแน่ๆ ถึงได้ย้ำนักย้ำหนา มัวแต่คิดค่อนขอดเขาอยู่นั่นเอง หญิงสาวจึงไม่ทันระวัง เมื่ออีกฝ่ายเข้าประชิดตัว และก้มลงแตะริมฝีปากที่กลีบปากหล่อน รวดเร็วและบางเบา ก่อนจะยิ้มอ่อนโยนให้ ในตาของเขาแฝงแววเสียดาย แต่ก็ยอมผละไปโดยดี ลีเดียยืนงงอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อได้สติจึงยกมือขึ้นแตะที่ริมฝีปากตัวเอง คนที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่มีใครสนใจเลย เนื่องจากเรื่องนี้พวกนี้เป็นเรื่องปกติที่ผู้คนจะยืนกอดจูบกันตามที่สาธารณะ เมื่อกี้ใครๆก็คงคิดว่าเขากับหล่อนเป็นคู่รักกัน คู่รักหรือ แฟนเหรอลีเดีย ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นบอกล่ะว่าเป็นแฟน ลีนุสต่อว่าเมื่อหญิงสาวเดินกลับมานั่งที่เดิมด้วยท่าทีงุนงงเล็กน้อย แฟน ตายละ ลีนุสคงเห็นเขาจูบหล่อนเมื่อกี้ อย่ามาทำไก๋หน่อยเลยน่า ก็คุณคเชนนั่นไง ไม่เลวหรอกนะผู้ชายคนนี้ พี่ชายว่ายิ้มยิ้ม เขาไม่ใช่ หล่อนเถียงไม่ออกเลยจริงๆ รู้แต่ว่าใบหน้าร้อนเผาไปด้วยความเขินอาย ก็คนไม่ได้เป็นแฟนกัน เขาจะจูบกันหรือล่ะ เป็นใครก็ต้องคิดแบบนี้ทั้งนั้น ไม่เอาน่าเราเป็นพี่น้องกันนะ เป็นฝาแฝดกันด้วย ทำไมเราจะไม่รู้ แล้วเมื่อกี้เราก็เห็น ไม่ต้องอายหรอก คนเขาจูบกันเกลื่อนเมือง เมื่อกี้เขาก็คงแค่แตะๆเท่านั้นเองใช่ไหม คนอื่นเขาจูบกันดูดดื่มกว่านั้นยังไม่เห็นอายเลย คนพูดยังยิ้ม ลีนุสลากเสียงวิจารณ์อย่างจงใจล้อเลียน เมื่อเห็นใบหน้าของอีกฝ่ายซับสีชมพูระเรื่อ เขายินดีหากผู้ชายคนนั้นจะเป็นแฟนกับน้องสาวฝาแฝดของเขา ท่าทางดูเป็นผู้ใหญ่ สุภาพแบบนั้น คงดูแลลีเดียได้ดีทีเดียว บ้า หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ โอเค โอเค ล้อเล่นนิดเดียวทำโกรธนะ และแม่รู้หรือเปล่า ท้ายประโยคน้ำเสียงของเขาจริงจังขึ้น เมื่อนึกถึงอุปสรรคความรักของน้องสาว รู้ แต่เขาไม่ใช่แฟนของเราหรอกนะ เป็นพี่ชายพี่รัฐ จริงๆ อย่างที่บอกนั่นแหละ วันก่อนเจอกันที่บ้านพี่รัฐ พอเราจะกลับเขาก็เลยแวะไปส่ง แล้วก็ขอขึ้นไปกินกาแฟบนบ้าน ก็เจอพี่ลีน่า ไม่เจอแม่หรอก ลีน่าปากโป้งอย่างเคยละสิ คงชอบหรอกเรื่องแบบนี้ ลีนุสต่อให้ก่อนที่หล่อนจะทันได้พูดจบ เขาไปเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็ไม่เอ็ดเรานิดหน่อย สั่งไม่ให้ติดต่อด้วย นี่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเอาเบอร์เรามาจากไหน เพราะสนิทกันมากและไม่เคยมีความลับต่อกัน ลีเดียจึงเล่าเรื่องที่คเชนชวนหล่อนไปทำงานที่เมืองไทยให้ลีนุสฟัง รวมถึงเรื่องที่คุยกันที่หน้าร้านนั่นด้วย หลังจากนั่งฟังอยู่นานลีนุสก็ออกความเห็นบ้าง เขาคงชอบนายจริงๆแหละลีเดีย ผู้ชายด้วยกันดูออก แต่เราไม่ได้คิดจะไปอยู่เมืองไทยกับเขา เพราะเขาแค่ชอบเราหรอกนะลีนุส ผู้หญิงทุกคนก็อยากอยู่กับผู้ชายที่รักตัวเองทั้งนั้น ลีเดียขัด แต่ความรักมันก็เริ่มจากความชอบ และความรู้สึกถูกชะตากันทั้งนั้นแหละลีเดีย หรือนายคิดว่านายจะนึกรักคนคนหนึ่งได้ทันทีที่เห็นหน้าหรือแค่เดินผ่านอย่างนั้นเหรอ หญิงสาวนิ่ง หล่อนกำลังคิดตามสิ่งที่พี่ชายคู่แฝดพูด มันก็จริงอย่างที่ลีนุสว่า ความรักนี้มันก็คงเริ่มจากการนึกชอบและถูกชะตากัน คงน้อยคนหรอกที่จะนึกรักกันได้ตั้งแต่แรกเห็นแบบนั้น มากหน่อยก็เห็นจะมีแต่ในนิยายปรัมปรานั่นแหละ อย่างน้อยความรู้สึกชอบก็นำพาให้เราอยากทำความรู้จักกับอีกฝ่ายให้มากขึ้น จนกลายเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และรู้สึกรักได้ในที่สุด แต่ก็นั่นแหละ หล่อนยังรู้สึกว่าเวลาระหว่างหล่อนกับเขามันยังน้อยเกินไป และถ้าสมมติว่านายกับเขารักกันจริงๆ จะทำยังไงล่ะลีเดีย ไม่รู้เหมือนกัน แม่คงไม่ยอม ลีเดียทราบว่าแม่ของหล่อนไม่มีวันยอมให้หล่อนคบกับผู้ชายไทย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เมื่อครั้งที่ลันนาพี่สาวของหล่อนซมซานกลับมาอยู่บ้าน แม่ก็สั่งห้ามหล่อนเด็ดขาดไม่ให้คบผู้ชายไทย การที่ลันนามีปัญหากับคนรักจนต้องแยกทางกัน ซึ่งก็เป็นเพราะฝ่ายชายไม่ยอมทำมาหากิน วันๆเอาแต่เล่นเกมคอมพิวเตอร์ ปล่อยให้ลันนาต้องออกไปทำงานหาเงินมาจ่ายค่าแฟลต ซึ่งทั้งคู่ขอให้แม่ของฝ่ายชายซื้อให้ เนื่องจากตอนนั้นยังไม่มีใครมีงานประจำ จึงไม่สามารถซื้อแฟลตด้วยตัวเองได้ และแม่ของหล่อนก็ตัดขาดกันไปแล้ว พอเลิกกันฝ่ายนั้นก็ไม่ยอมคืนบ้านให้ ทั้งที่ตกลงกันแล้วว่าจะโอนให้เป็นชื่อของลันนากับสามี หลังจากที่ทั้งสองมีงานประจำทำเรียบร้อยแล้ว และจะว่าไปแล้วลันนาก็รับหน้าที่จ่ายค่าแฟลตให้แม่สามีทุกเดือน ตั้งแต่เริ่มซื้อเรื่อยมาจนย้ายออก สรุปว่าลันนาโดนหลอก เสียทั้งใจเสียทั้งเงิน ซึ่งแม่ของหล่อนก็โกรธมาก พยายามจ้างทนายเพื่อทำเรื่องฟ้องร้อง แต่เนื่องจากแฟลตเป็นชื่อของเขาอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง จึงเป็นเรื่องยากที่จะชนะคดีความ ลีนุสบีบมือน้องสาวซึ่งอายุอ่อนกว่าเขาเพียง10 นาทีแรงๆ คล้ายจะปลอบโยน เขาเองก็คิดเหมือนลีเดีย แม่กับพี่สาวต่างบิดาของเขาทำไม่ถูก ที่เอาผู้ชายเพียง2 คนมาตัดสินผู้ชายไทยทั้งโลกว่าจะเลวเหมือนกันหมด หากลีเดียจะรักกับผู้ชายคนนั้นขึ้นมาจริงๆ เขาก็มองไม่เห็นทางที่จะช่วยน้องสาวได้เลย โดยทราบดีว่าลีเดียจะไม่มีวันขัดคำสั่งแม่ หากเรื่องมันร้ายแรงถึงขั้นต้องตัดแม่ตัดลูก
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะคะ ฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือจะคอมเมนต์มาคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้จาด้วยนะคะ